สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ SSRU Sport Talk นะคะ อาจารย์บุญญดาผาสิงห์ค่ะ
ผมอาจารย์เอกรัตน์ชัยโชติช่วงครับ เราจะพูดถึงเรื่องสถานการณ์อุตสาหกรรมการกีฬาของโลกนะครับ เรามาดูตลาดและแนวโน้มการเติบโต ซึ่งในปี 2525 นะครับ ปีนี้นะครับ การเติบโตของตลาดกีฬาโลก มีมูลค่าถึง 507 พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ซึ่งในปี 2029 นะครับ ก็จะมีการเจริญเติบโตเพิ่มมากขึ้นนะครับ จนมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นถึง 635 พันล้านดอลลาร์สหรัฐครับ
ค่ะ เราจะเห็นว่านะคะเรื่องของ การเติบโตของอุตสาหกรรมกีฬา ซึ่งมันเป็นส่วนกระแสของในเศรษฐกิจในปัจจุบันด้วยเช่นกันนะคะ ต่อไปเรามาดูเรื่องของ องค์ประกอบของอุตสาหกรรมและการขยายตัวของอุตสาหกรรมกีฬาในปี 2525 ค่ะ ทีนี้เราจะมาดูเรื่องของกระแสการชมการแข่งขันกีฬาค่ะ อาจารย์เอกรัตน์คิดว่ากระแสในการรับชมการแข่งขันกีฬาในปัจจุบันเป็นยังไงคะ
วันนี้นะครับเราเห็นว่ากระแสการรับชมการแข่งขันกีฬาเพิ่มมากขึ้นนะครับ เราเห็นความนิยมของกีฬาพรีเมียร์ลีกนะครับ แล้วก็การแข่งขันฟุตบอลโลกนะครับ ซึ่งก็มีการแข่งขันในรอบของ qualify การคัดเลือกต่างๆนะครับ ซึ่งนำไปสู่การแข่งขันฟุตบอลโลกในปีหน้านะครับ ทำให้กระแสการชมการแข่งขันกีฬาเพิ่มมากขึ้นครับ
ค่ะ ต่อมาก็ การเติบโตของการเล่นกีฬาสมัครเล่นและนันทนาการนะคะ
ซึ่งจะครอบคลุมถึงกิจกรรมต่างๆนะครับ เช่นการออกกำลังกายทั่วไปนะครับ กีฬาลีกสมัครเล่น แล้วก็กีฬานันทนาการนะครับ เช่นเราเห็นว่ากีฬาที่สร้างพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ฟิตเนสนะครับ การเจริญเติบโตเนี่ยมีการเจริญเติบโตของฟิตเนสนะครับ สถานออกกำลังกายเพิ่มมากขึ้นครับ
ค่ะ แล้วก็มีการขยายตัวของเทคโนโลยีกีฬาด้วยเช่นกันค่ะ ที่อาจารย์เอกรัตน์คะ อยากให้อาจารย์เอกรัตน์อธิบายนิดนึงอะค่ะคำว่า Smart Stadium อะคืออะไรคะ
Smart Stadium นะครับก็คือการปรับตัวของสนามกีฬานะครับ เพื่อที่จะ ในการที่จะการจัดการโซนที่นั่งให้กับผู้ชมนะครับ การรักษาความปลอดภัยให้กับผู้ชมนะครับ
อืม
เพราะว่าเราต้องมีการจัดการนะครับ สนามกีฬาที่มีความจุตั้งแต่ 1,000 คนขึ้นไปเนี่ยเราจะมีการเบียดเสียดผู้คนนะครับในการชม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีการจัดการที่ดีนะครับ ไม่ให้ผู้ชมเนี่ยได้รับความไม่สะดวกสบายนะครับ แล้วก็มีการจัดการถึง เสียงนะครับ มุมที่จะดูนะครับแล้วก็ปัจจุบันทุกสนามนะครับก็มีการติดตั้ง IoT นะครับอินเทอร์เน็ตนะครับวันนี้นะครับเราสามารถสั่งซื้ออาหารของชำร่วยหรือเครื่องดื่มนะครับโดยที่เรานั่งอยู่กับที่แล้วก็กดปุ่มนะครับในมือถือของเราเนี่ยก็จะส่งไปถึงแอปพลิเคชันทำให้ ผู้ให้บริการนะครับก็ นำอาหารและเครื่องดื่มมาเสิร์ฟให้เราได้ถึงที่เลยนะครับ
อย่างนี้ก็ง่ายขึ้นเลยนะคะเรื่องเทคโนโลยีกีฬาเดี๋ยวนี้โห รู้สึกว่ามาเสิร์ฟถึงที่เลย
ใช่ครับแล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้เทคโนโลยีกีฬามากขึ้นนะครับก็คือเรื่องของสมาร์ทวอทช์นะครับ สมาร์ทวอทช์เนี่ยอย่างอาจารย์บุญญาดานะครับสมาร์ทวอทช์เนี่ยเราจะเห็นว่า ความสำคัญหรือการใช้สมาร์ทวอทช์ในปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็สมาร์ทวอทนะคะหรืออาจจะเป็นแอปพลิเคชันก็ได้ค่ะที่สามารถมาตอบโจทย์กับคนที่ ชอบเล่นกีฬาหรือคนที่จะใส่ใจเรื่องสุขภาพโดยเฉพาะสถานการณ์ที่ผ่านมานะคะที่สถานการณ์โควิดเนี่ยคนก็มาหันมาใส่ใจเรื่องสุขภาพมากขึ้นเห็นไหมคะว่าอุตสาหกรรมกีฬาไม่ว่าจะเป็น สมาร์ทวอทหรือแอปพลิเคชันหรืออะไรต่างๆที่เทคโนโลยีต่างๆพวกนี้ คือการที่ มานับจำนวนก้าวเรื่องของการเต้นของหัวใจเรื่องของแคลอรี่ในการทานในแต่ละวันคนหันมาใส่ใจเรื่องสุขภาพมากขึ้นอันนี้ก็ มันทำให้เกิดความสะดวกมากขึ้นเพราะว่ามาดูเรื่องของเบาหวานความดันอะไรต่างๆนะคะตรงนี้ด้วยเช่นกันค่ะ ทีนี้การพัฒนาประสบการณ์ของแฟนกีฬาอันนี้อยากให้อาจารย์เอกรัตน์มาเล่าให้ฟังนิดนึงอะค่ะมีการพัฒนาประสบการณ์ของแฟนกีฬาเป็นยังไงบ้างคะในปัจจุบันนี้
ครับ ผู้รับชมรุ่นใหม่นะครับก็จะมีความต้องการของการรับชมกีฬาสูงเพิ่มมากขึ้นนะครับวันนี้นะครับเราจะมีของสะสมพรีเมียมในราคาสูงนะครับ เราเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นหมวกนะครับไม่ว่าจะเป็นกระเป๋านะครับวันนี้นะครับแฟนกีฬาเนี่ยจะต้องการของพรีเมียมนะครับแล้วก็มีราคาสูงนะครับ แล้วก็พูดถึงตัวหนึ่งนะครับก็คือ Gamification นะครับวันนี้นะครับเราพัฒนาการเล่นเกมนะครับมาให้กับ เพิ่มประสบการณ์ให้กับแฟนกีฬานะครับเราเห็นว่าเรามีแอปพลิเคชันนะครับที่ดาวน์โหลดนะครับยกตัวอย่างเช่นของ Man City Striker นะครับก็จะมีแอปพลิเคชันที่ดาวน์โหลดนะครับในโทรศัพท์มือถือนะครับให้แฟนกีฬาเนี่ยได้เล่นแล้วก็มีการสะสมตัว bracket นะครับทั้ง การสถิติครับของตัวเขานะครับในการที่เขามาชมสนามเข้ามาชมสนามกีฬาแข่งขันนะครับสถิติในการที่เขา ดำเนินการทายผลนะครับถ้าทายถูกก็จะได้รางวัลแล้วก็ up level ตัวเองครับจนกระทั่งได้ตัวเหรียญทองนะครับเหรียญบรอนซ์นะครับเหรียญแพลตินัมนะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็จะทำให้แฟนกีฬานะครับมีส่วนร่วมแล้วก็มีความผูกพันกับ เกมกีฬาเพิ่มมากขึ้นครับ การจัดการการกีฬานะครับสามารถเปิดกว้างสู่ประชาชนทั่วไปนะครับเราขอเชิญชวน ประชาชนทุกคนนะครับแล้วก็นักศึกษาที่ยังไม่สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีนะครับ
เข้ามาศึกษาในหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิตสาขาวิชานวัตกรรมการจัดการการกีฬาค่ะระบบการศึกษาทางไกลซึ่งสามารถอยู่ที่ไหนก็สามารถเรียนได้นะคะบริหารจัดการเรื่องของเวลาเรียนได้เองค่ะ
โดย วิทยาลัยนวัตกรรมการจัดการนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับเรายินดีต้อนรับทุกคนนะครับทุกท่านนะครับเข้ามาสู่ รั้วพระนางนะครับในการที่จะเรียนรู้ เรื่องเกี่ยวกับธุรกิจการจัดการการกีฬาไปพร้อมกันครับ
ค่ะ วันนี้ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะคะ แล้ว มาพบกันในคลิปถัดไปนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ